รหัสของเขาคือ เค เอ ค่ะนะคะ K King แล้วก็ A N หมดนะคะ เค เอ ค่ะคุณพี่ตัวนี้เดี๋ยวกัญญาแจ้งงานฐานให้ หน้ากว้างคุณพี่ ถ้าจะเอาไปหิ้วออกเดท เอาไปหิ้วออกเดท ปรับสั้นๆเลยค่ะ อันเนี้ยหิ้วแบบน่ารักน่ารักเลย หน้ากว้างอยู่ที่ สิบสอง นิ้วค่ะ ความสูงค่ะอยู่ที่ หก นิ้วครึ่ง ขออภัย หกจุดสอง ค่ะ ได้ หกจุดสอง ความหนาค่ะอยู่ที่ สาม นิ้วเต็ม แล้วก็สายของเขาค่ะ เก็บไปที่ด้านล่าง เก็บไปปุ๊บ เก็บไปจนถึงข้างนี้ คุณพี่เก็บมาจนถึงข้างนี้ แปะสายเก็บเข้าไป นะคะมันจะเป็นงานตุ่มแบบนี้ แล้วคุณพี่เก็บ แปะสายกลับเข้าไปแบบนี้เลย เป็นงานหิ้วโค้งวงพระจันทร์แบบนี้ เข้าไหล่ได้ ถามว่าทำหูสั้นๆแบบนี้แล้วรูดปากกระเป๋ายากไหม ไม่ยากค่ะนะคะ ไม่ยากนะอ่าแล้วปากกระเป๋าก็ยังกว้างอยู่ กว้างอยู่ ใส่กระเป๋าตังยาวได้ ผ้าซับในของเขาเป็นงานผ้าแคนวาสสีครีมอ่อน ทรงน่ารักมากใบนี้นะคะ ด้านหนึ่งจะเป็นหน้าเรียบๆแบบนี้ อีกด้านหนึ่งจะเป็นหน้าแบบโชว์ลายแฟชั่นตรงกลางนะคะ ซิปและอะไหล่ของเขาจะเป็นงานทองวินเทจค่ะ จะเป็นงานทองพ่นทรายนะคะ ช่อง pocket ค่ะ ช่อง pocket หนึ่งช่องโล่ง แล้วก็ตามด้วยซิปหลังอีกหนึ่งเส้น ผ้าซับในเป็นงานผ้าแคนวาสสีครีมอ่อน น้ำหนักเบาค่ะ งานหนังฟอกอิตาลี สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาท คุณพี่ท่านใดมี budget เก็บงานฟอกอิตาลีสักหนึ่งใบนะคะ สีเหลืองสวยมาก สีเหลืองสวยมาก สามสามเก้าศูนย์ คุณพี่ตัวนี้นะคะ รหัส เค เอ ค่ะ สีที่สองค่ะ คุณพี่สีน้ำตาลค่ะ ใบนี้สะพาย crossbody ได้นะคะ กัญญาเชียร์ ทรงเนี้ยสีนี้สวยนะ ขึ้นกล้องสีนี้สวยมากเลย สีเหลือง เค เอ เหลือง สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาล และสีสุดท้ายคือสีดำ